สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้านมาแล้วครับ มื้อนี้ครับพี่น้องพามาเบิ่งความแปลกใหม่ ของการปลูกมันสำปะหลังครับพี่น้อง มันต้นหรือว่ามันหัวมันสำปะหลังเนาะนะครับเด้อ ปลูกแบบสายน้ำหยดครับพี่น้อง สายยางสายน้ำหยดเด้อนะครับ บ่ค่อยได้เห็นครับ เผอิญว่าผมผ่านมาตั้งปีพอดีนะครับเด้อมาเห็น มาพ้อเจ้าของเพิ่นนะครับ ลุงหมอนครับผมสวัสดีครับ
ครับลุงครับสวัสดีครับ
ครับ อันมีแนวคิดจั่งใดแล้วลุงมาปลูกสายน้ำหยด
อ๋อ คือว่าแต่ก่อนก็ปลูกเกษตรธรรมดาเนี่ยแหละครับ พื้นบ้านปลูกพืช แตงถั่วธรรมดาเนี่ย
โอ้ พืชผักสวนครัวทั่วไป
ครับ ทั่วไป ทีนี้ ก็เลยมาคิดว่า เอ๊ ว่ะ ลองงั้นปลูกมันลองเบิ่งดูมันเป็นแนวใดวะ
เออ
ก็ลองเอาความคิด ก็เห็นนั้นตามเฟซตาม LINE นั่นล่ะแด่
โอ้ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดมาก่อนแล้ว
ครับ ก็เห็นมา เห็นมา เห็นมาแล้วก็เลย มาทดลองเบิ่ง
อ๋อ
กับตัวเอง
ครับ
แล้วก็มาทดลองเบิ่งว่า มันจะเป็นแนวใดน้อวะ ก็ลองเบิ่งก็
<laughs>
ก็รู้สึกว่าก็ไคแน่นี่ครับ
ครับ
ครับ ไคอยู่
อ่า ปีนี้เป็นปีแรกหรือว่าเคยเฮ็ดมาก่อนแล้วบ่
ก็ยังครับ เป็นปีแรกเริ่มต้นแหละครับ
โอ้
เริ่มต้น เพราะว่าแต่ก่อนผมก็ปลูกกันพืช ธรรมดา พวกแตง
เออ
พวกถั่วสาลีนะครับ
พืชสวนเกษตรทั่วไปเนาะ
ครับทั่วไป ทีนี้ผมก็เลยเปลี่ยนว่าเป็นอัน พืช สลับหมุนเวียน
ครับ ครับ
ครับ บางทีมันอาจสิได้ ได้ผลซี้นะครับ
อื ม
เพราะว่า ถ้าว่าเฮ็ดแต่พืชสามซาก มันก็สิ เป็นพืชซ้ำซากมันก็สิบ่ใหญ่บ่หยังนะครับ
เฮ็ด เฮ็ดดินเออเขาว่าดินเรามันเสื่อม
ครับ
ดินเรามัน มันบ่เอาปุ๋ย
ครับ ดินมันก็สิ เสื่อมไปเรื่อยเรื่อย
อืม ครับ เราต้องเปลี่ยนพืชเนาะ
ครับ อันนี้ก็เลยว่า เออ ถ้าว่าคิดว่า เปลี่ยนพืชนี่มันก็สิเป็นพืชล้มลุก
ครับ
สลับกันก็สิ สิดีหั้นนะ ผมว่านะ สิดี
อืม
อีกอย่างหนึ่งมันก็สิแก้ปัญหา อั่น พวก พันธุ์มัน ต้นมันอิหยังต่างต่างมันตายซี้นะ
เออ ครับ
พอมาปลูกหน้านี้เราใส่น้ำหยดใส่ก็ สิเป็นการเริ่มต้นที่ว่าดีขึ้นซี้นะครับ
อืม เนาะ
ครับ
เป็นแนวความคิดที่ดีนะครับเนาะ บัดนี้ การลงทุนนี่เราใช้สายยางตัวเก่าที่เรามีแล้ว
ครับ ตัวเก่าที่ว่าเคยปลูกพวกแตง
เคยปลูก
พวกถั่วนี่
เออ
ครับ บ่ได้คือว่าซื้อมาก่อนแล้วก็บ่ได้ไปซื้อมาเพิ่มเล็กๆน้อยๆหั้นแหละครับที่มันบ่พอ
อืม ๆ อืม ครับ
ผมก็บ่ได้ปลูกหลายครับนี่
จักไร่ครับนี่
ประมาณสองไร่นี่แหละครับ
ประมาณสองไร่กว่า
ครับ
ๆ เนาะ ได้แล้วเนาะอืม
ครับประมาณ ครับ สองไร่กว่าๆเนี่ยครับ
มันได้นี่ มันก็ราคาดีเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับ ช่วงนี้ก็ใช้ได้ครับ สามบาทกว่า
เออแม่น
ก็ใช้ได้ ถ้าว่ามันเป็นปกติแบบนี้ไป
อืม
เรื่อยเรื่อยมันก็สิดีนะ
ครับ
ครับ
มัน ข้างล่างนี่ก็เห็น เห็นปลูกบัก บักพริก บักแตงอยู่เนาะ
เออ ปลูกแตง ปลูกไปจั่งซั้นล่ะครับ
อ๋อ อันนั้นปลูกพอได้กิน
ปลูก
พอได้
ครับ ได้กิน
ครับ
ได้กินก็ขายนะครับ
อืม ๆ ๆครับ
พอได้อยู่ได้กิน
แต่ว่า มื้อนี้บ่ได้ถ่ายทาง ไอ้บักพริกเด้อพี่น้องเด้อ มาถ่าย เอ่อ มันสำปะหลังเนาะ
ครับ มันสำปะหลัง
เป็นพันธุ์หยังครับนี่
อันนี้มาเป็น สองสายพันธุ์ครับ
อืม
เป็นไจแอนท์แหน่
โอ้
ครับ กับพันธุ์ อิหยังก็ทุกคนตางอน
อ๋อ
ครับสองสายพันธุ์
ครับ
แต่ว่าสายพันธุ์เดียวมัน พันธุ์มันบ่พอ
อืม <chuckles>
เออเพราะว่าเลยก็เลย
เออ
ขอนำเพิ่นมานั่นล่ะ
ครับ
พันธุ์มันก็ได้
แล้วก็มา มาแช่ท่อนมันอยู่บ่ แช่อยู่บ่
แช่ครับ แช่ครับ ก็ใช้น้ำยาแหน่กับน้ำหมักผสม
อ๋อ
ครับ ก็ลง
น้ำยานี่ตัวใดนี่พอได้บอกพี่ พี่น้องได้บ่
ก็ผม ผมก็ลืมแล้วนะ
โอ้
มัน แฟนเป็นคนซื้อมา
อืม ๆ มันต้องเบิ่งซองพู้นแหล้วเนาะ
ครับ เป็นซองเป็นกระปุก
<chuckles>
แต่ยี่ห้อหยัง
แต่ว่า อยากจำยากอยู่ บ่ได้เบิ่งซอง
จำยากครับ บ่ได้เบิ่งซอง
<chuckles>
ก็ใส่น้ำหมักอิหยังต่าง ๆ มาลองเบิ่งครับ
เออโอ้ ๆ
แต่มันก็ แต่ว่าก็ว่ามีน้ำก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่ามีน้ำ
อืม
น้ำนี่ก็ใช้ได้ แต่ว่าขาดน้ำก็คือตาย ก็ปีกายนี่ก็ปลูก ก็ปลูก แต่ว่าบ่มีสายน้ำหยด ก็ตาย ตายส่วนหลายครับ
โอ้ไอ้
เพราะว่า
รอดส่วนน้อย
ครับ ฝนฟ้ามันบ่อำนวยนะครับ
บ่ ปกตินี่เขาสิปลูกช่วงใดมันสิเหมาะสมครับ มันสำปะหลังนี่
มันสำปะหลังก็คือว่า ฝนมา พอดีฝนครับ
อ๋อฝน
ต้นฝน
ต้นฝนพฤษภาพู้นแหล้วเนาะ
ครับ ต้นฝน
ปลาย ๆ เมษา พฤ ต้นพฤษภา
ครับ ๆ ต้นพฤษภา
อืม
เพราะว่ามันก็แล้วแต่ปี บางปีมันก็ฝน คือปีกายเนี่ยฝนมันสิทิ้งช่วงซี้นะครับ
เออ
พอฝนมาแล้ว แล้วผมก็ปลูกปีกายเนี่ย
อืม
ฝนมาเที่ยหนึ่งสองเที่ยแล้วการปลูก
ครับ
ปลูกอันนี้ก็แดดใส่ก็ ก็เรียบร้อยแล้วครับ
<chuckles>
<chuckles> ตายส่วนมากเลยครับ
เออ ได้จักจักตันล่ะครับนี่
ใช่บ่
คิดเป็นเงินได้ ได้หลายปานใดครับนี่ สองไร่นี่
ก็ยังบ่รู้ครับ อืมเพราะว่ามันแค่เราเริ่มต้น
อ๋อ อ๋อปลูก เริ่มต้นปีแรกเนาะ
ครับ ต้นเริ่มปีแรกเรายังกะเกณฑ์บ่ได้
อ๋อ ครับ
ว่าสิมันได้น้อยได้หลายนะครับ
อืม อ้างว่าเรามี มีอุปกรณ์ที่มันเหลือมาจากเราเฮ็ดสวนก่อนแล้ว
ครับๆ ครับ
เราก็เลยลองเบิ่งเนาะ
ครับ ก็ลองเบิ่ง
ก็ยังว่าผมผ่านมาอยู่ว่า โอ้ ที่แรกเห็นวางสายน้ำหยด ยังบ่เห็นได้ ไอ้ไอ้ท่อนมันเดะ
ครับๆ ครับ ยังบ่ได้เข้ามาเบิ่งว่าง่าย ๆ เนาะ
บ่ ผม ผมคิดว่า เอ๊ะ เลาสิปลูกบักเผ็ด บักพริกบ่น้อ เลาสิปลูกอิหยังน้อนะ
ครับ ครับ
บัดนี้เมื่อวานผมผ่านมาเห็น เห็นหอบน่ะ เห็นลุงหอบนั่นน่ะ
ครับ
หอบท่อนมันปลูกว่า เอ้า เลาปลูกมันตั่วนี่ว่า โอ้ แปลก ผมว่าซี้
ครับ
ก็เลยว่า บ้าบะ ไปถ่ายเลาให้พี่น้องได้เบิ่งนำแหน่ก่อนนะว่าซั้น
ครับ
<chuckles> โอ้ เป็นแนวทางที่ดีเนาะ
ครับ เพราะว่า การปลูกก็ต้องวางสาย ไล่สายน้ำเสียก่อนครับ
อืม
แล้วก็ เพราะหน้านี้มันดินมันแข็งเนาะ
อืม
เราต้องปล่อยน้ำปล่อยน้ำให้มันชื้น
ครับ
แล้วก็ เราก็ค่อยปลูกครับ
เออ
ถ้าว่าเราไปปลูกปึ๊บเลยก็ เพราะดินนี่มัน มันยกดินบ่ได้ ดินมันแข็งนะครับมันไถบ่
เออ
บ่ค่อยลึก
แม่น แม่นเนาะ
มันก็ปล่อยน้ำใส่แล้วก็เราสิปลูกง่ายนะครับ
อืม
ปลูกง่าย ปลูกเร็ว
อันนี้ปลูกผู้เดียวเลย
เฮ็ดจั่ง ปลูกผู้เดียวครับ ปลูกไปเทื่อละน้อยเทื่อละสิบแถว
เออ
สิบกว่าแถวแหละครับ
<chuckles>
พอทำคนเดียว
ครับ
เพราะว่าปลูกหลายก็บ่ได้ เพราะว่าเราต้องวางสายน้ำไปนะครับ
อืม
วางสายน้ำซะก่อน สิบกว่าแถว สิบสาม สิบสี่แถว
ครับ ได้รองพื้นก่อนบ่ครับหรือว่าจั่งใด บุ
อันนี้ผมบ่ได้ลองครับ
โอ้ บ่ได้ บ่ได้รองเนาะ
ครับ บ่ได้ลอง คิดว่า ว่าเวลานั้นก็สิปล่อยน้ำปุ๋ย
อืม
แล้วก็สิ เวลาเปิดน้ำก็สิเอาปุ๋ยเหยาะ ๆ ๆ ๆ ตามมัน โคนต้นไปเลยล่ะครับ
อ๋อ แต่ แต่ว่าบ่ผสมกับ กับถัง
แต่ว่าบาง บางทีก็สิเอาปล่อยถังน้ำเลยครับ
เออ
ปล่อยถังน้ำ เพราะว่ามันก็จะรู้จักว่า
ที่ก็มาหยอดพี้ก็ได้
อั่น ว่าปล่อยน้ำหรือว่าใส่ปุ๋ยตัวนี้ดี เพราะว่าการเริ่มต้นปีแรกนะ
อืม
มันก็ยังรู้
บ่ถ้าถ้าเราบ่ได้คลุมผ้านี่ เรา เรามาหยอดจั่งซี้ก็ได้ แต่ว่า ถ้าผสมถังบางเทื่อมันก็ประหยัดเวลา แต่ว่ามันจั่งซี้เดะลุง ถ้าเกิดว่าเรา เราต้องเบิ่งปุ๋ย ถ้าว่าปุ๋ยเราละลาย มันบ่ละลายอีหลีนี่ มันมีสิทธิ์ที่อุดตันอยู่พู้นนะ
แม่น ๆ ครับมันสิอุดอุด
อาอยู่หัวจุกมันน่ะ
มันสิอุดตันอยู่ตามมันนี่ล่ะ
เออ ครับ ครับ
ตามมันโลน้ำหยดนี่แหละ
แม่น ๆ
เวลา ผมก็ ผมก็เปิดใช้แล้ว เพราะผมปลูกถั่วปลูกแตงนะ
อืม ครับ
มันสิไปอุดตันตัวนี้ล่ะที่อั่น
อืม
เพราะว่านี่ล่ะ
ตามอา แม่น
อุดตันนี่ล่ะ
ครับ ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวนี่จักเดือนครับนี่
อันนี้มันก็ พูดแล้วก็ อันนี้มันแล้วแต่อะครับก็
อ๋อ
จนว่า พู้นล่ะลานมันเปิด ลานมันเปิดแล้วก็คล้ายๆ
โอ้
ตามลานมันคล้ายๆตามลง
แล้วข้าวแล้วปลาพู้นแหล้วเนาะ
ครับ
อืม ๆ
ลานมันเพิ่นเปิดพู้นล่ะครับ
เออ เนาะ
ครับ
นะครับ อ้าว เป็นความแปลกใหม่นะครับ พาพี่น้อง อัน พื้นที่หม้องนี้นี่
อ๋อ บ้าน บ้านงิ้วครับ
บ้านงิ้ว
ครับ บ้านงิ้ว
บ้านงิ้วนี่ตำบลบ้านค้อเนาะ
ตำบลบ้านค้อครับ อำเภอโพนสวรรค์
เออ จังหวัดนครพนม
จังหวัดนครพนมครับ
อืม แต่ว่า อั่น ลุงผู้ปลูกนี่
อ๋อ ผมบ่ได้อยู่บ้านนี้ แต่ว่าอยู่บ้านใกล้ ๆ กันนี่ล่ะครับ
อ๋อ แต่ว่าที่ดินอยู่นี่
ครับที่ดินอยู่นี่ครับ
อืม <chuckles>
ใกล้ ๆกัน
ทำมาหากินอยู่นี่เนาะ
ครับ
ก็เช้าไปแลงกลับแหน่ นอนอยู่พี้แหน่
ครับ
ครับผม
พอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะครับ บ่ได้พอได้ร่ำได้รวยดอก
เออ <chuckles>
ครับ
อ้าว ครับ อ้าว ก็ขอบคุณลุงครับ ลุงหมอนเนาะ
ครับผม
นะครับ ที่มาให้ข้อมูลให้กับพี่น้องได้ฟังนะครับ ในการปลูกมันสำปะหลังสายน้ำหยดเด้อครับเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับลุงครับสวัสดีครับ
ครับ